ครูเป็นหลักนะครับ นิลาพรปิด
เห็นแล้วครับครูที่มันเขียนว่าคณิตศาสตร์
ใช่ครับใช่ครับนิลาพรปิดไมค์ด้วยนะ
ได้ค่ะ
ครับผม มา สำหรับนักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนหน้าที่206เรียนไปด้วยได้นะครับ หนังสือเรียนหน้าที่206เราจะเรียนกันในบทที่9ครับรูปเรขาคณิตและการวัด
ครับผม
ซึ่งเนื้อหามีอะไรบ้างจะดูจาก แผนภาพที่ครูส่งไปเห็นปะ รูปเรขาคณิตและการวัดเนี่ยเราจะเรียนหลักๆอยู่3เรื่องครับได้แก่1คือเรื่องของจุดเส้นตรงส่วนของเส้นตรงระนาบแล้วก็รังสีอันนี้คือเรื่องแรกครับ ต่อมาเรื่องที่2คือเรื่องของมุม เรื่องที่3คือเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครับหลักๆจะเรียนอยู่3เรื่องนี้ ทีนี้เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับคือเรื่องของ จุดเส้นตรงส่วนของเส้นตรงระนาบแล้วก็ เข้าเรื่องแรกของเราครับจุดเส้นตรงส่วนของเส้นตรงระนาบแล้วก็รังสีครับเรื่องแรกเราจะแบ่งเป็น2หัวข้อย่อยที่เราจะเรียนครับกันนะครับคือ 1.1 เราจะเรียนจุด เส้นตรงแล้วก็ส่วนของเส้นตรงครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนครับคือเรื่องจุด ทีนี้จุดคืออะไร
อ๋อ
จุดน่ะหมายถึง จุดมันก็คือ
จุดก็คือจุดครับครู
จุดก็คือจุดครับไม่มีความหมายเลยจุดก็คือจุดแต่ในทางคณิตศาสตร์นะครับจุดมันเอาไว้ แทนตำแหน่งของสิ่งต่างๆเช่นดูตัวอย่างครับ ต่อครับ ทีนี้นักเรียนดูตัวอย่างครับจะเห็นว่าในรูปมีรูปรถยนต์และรูปแมวเห็นไหม ทีนี้ครูจะใช้จุดเนี่ยแสดงตำแหน่งของรถยนต์แล้วก็แมวขึ้นมา ปึ๊บ โดยที่จุดรอนะครับ จุดรอแสดงตำแหน่งของรถยนต์แล้วก็จุดมอแสดงตำแหน่งของแมวทีนี้เวลาเราสร้างจุดขึ้นมาแล้วครับเราก็ต้องตั้งชื่อให้จุดมันด้วยโดย เขาจะนิยมใช้ตัวอักษรต่างๆแทนชื่อของจุดครับทีนี้อย่างเช่นจุดรอเห็นไหมครูก็ตั้งชื่อว่าจุดรอเรือจุดนี้ครูก็ตั้งชื่อว่าจุด มอม้าครับ แบบนี้ อันนี้อ่านว่าจุดรอเรืออันนี้อ่านว่าจุดมอม้า เป็นเลเซอร์ก่อน ต่อมาครับเส้นตรง เส้นตรงคืออะไร เส้นตรงลักษณะจะเป็นลักษณะนี้ครับจะเป็นเส้นตรงๆแล้วก็มีลูกศรสองข้างแบบนี้อันนี้คือลักษณะของเส้นตรง ความหมายของมันคือ เส้นตรงเนี่ยเกิดจากการนำจุดนะครับมาเรียงต่อกันทั้งสองข้างอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเขียนแทนด้วยหัวลูกศร ไอหัวลูกศรเนี่ยครับ
ครับผม
มันหมายถึงว่า เส้นตรงเส้นนี้มันสามารถยืดยาวออกไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด ดูจากลูกศรทั้งสองข้างครับ มาต่อมา การเขียนชื่อครับ1เวลาเรามีเส้นตรงแล้วเส้นตรงมันก็ต้องมีชื่อเรียกครับในการเขียนชื่อเราจะเขียนชื่อจุด2จุดตรงส่วนใดของเส้นตรงก็ได้ครับแบบนี้ครูเขียนชื่อจุดขึ้นมา จุดกกับจุดขอบนเส้นตรงเห็นไหมจุด2จุดพอเขียนปุ๊บเราก็ตั้งชื่อให้ด้วย ลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นจุดกแล้วก็จุดขอบนเส้นตรงขึ้นมา ต่อมานะครับการอ่านชื่อ เราก็อ่านตามชื่อจุดทั้งสองบนเส้นตรงครับเช่น รูปนี้คือ เส้นตรงกขอครับเห็นไหมเราอ่านจากกไปขออ่านว่าเส้นตรงกขอ หรือเราจะอ่านจากขอไปกก็ได้อ่านว่าเส้นตรง ขอกจะอ่านจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าก็ได้ครับสำหรับเส้นตรง ต่อมา สัญลักษณ์ครับทีนี้ เวลามีชื่อครับเราก็ต้อง มีสัญลักษณ์แทนด้วยทีนี้สัญลักษณ์ของเส้นตรงกขอเนี่ย เขียนด้วยสัญลักษณ์เห็นไหมเป็นกขอแล้วข้างบนจะเป็นหัวลูกศรสองด้าน แบบนี้ครับ เห็นไหมอันนี้คือสัญลักษณ์ของ เส้นตรงกขอจะเป็นเขียนว่ากอไก่ขอไข่แล้วก็มีเป็น ขีดแล้วก็มีลูกศรสองด้านข้างบนหัวถ้านักเรียนเจอแบบนี้เมื่อไหร่ให้นักเรียนรู้ทันทีว่าอ๋อมันเป็นสัญลักษณ์แสดง ของเส้นตรง ต่อมาเส้นตรงขอกอแสดงด้วยสัญลักษณ์ ขอไข่กอไก่แล้วก็มีเป็นขีดลูกศรสองหัวข้างบนแบบนี้ครับแสดงสัญลักษณ์ของเส้นตรงขอกอแบบนี้ ต่อมามาดูวิธีการสร้างเส้นตรงครับ ทีนี้การสร้างเส้นตรงนะครับเริ่มแรกให้นักเรียนสร้าง เส้นตรงๆแล้วก็มีลูกศรสองหัวลักษณะนี้ขึ้นมาก่อนแบบนี้ สร้างเส้นตรงแล้วก็ทำลูกศรสองด้าน แบบนี้ จากนั้น ให้นักเรียนสร้างจุดขึ้นมา2จุด ตรงไหนก็ได้ของ เส้นตรงครับครูก็สร้างจุดขึ้นมา2จุดแบบนี้ เห็นปะสร้างจุดขึ้นมา2จุดพอเราสร้างจุดเสร็จปุ๊บเราก็ต่อมา ปุ๊บ เราก็ตั้งชื่อจุดครับเห็นไหมครูตั้งชื่อเป็นจุดนกับจุดรอดังนั้นเส้นตรงเส้นนี้จะเรียกว่าเส้นตรงนรอหรืออ่านว่าเส้นตรงรอนอก็ได้ครับ แบบนี้ ต่อมา นักเรียนเข้าใจวิธีการสร้างไหมครับครูย้อนกลับให้ดูอีกทีหนึงก็ได้ เริ่มต้นการสร้างเส้นตรง นักเรียนทำเส้นตรงๆขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มีลูกศรสองหัว แบบนี้แล้วก็แบบนี้ จากนั้น นักเรียน สร้างจุดขึ้นมา2จุดบนเส้นตรงครับ จากนั้นนักเรียนก็ตั้งชื่อจุดขึ้นมา เสร็จแล้วเส้นตรงของเราอ่านว่าเส้นตรงนรอหรือเส้นตรงรอนอก็ได้แล้วแต่เราว่าจะอ่านจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าครับ อ่านได้2แบบ ต่อมา ส่วนของเส้นตรงครับ ส่วนของเส้นตรงคืออะไรดูลักษณะก่อน ส่วนของเส้นตรงจะเป็นเส้นตรงๆแบบนี้แล้วก็มีจุดที่ปลายทั้งสองข้างครับ แบบนี้ ส่วนของเส้นตรงเนี่ยเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของเส้นตรงมีจุดปลายทั้งสองข้างเมื่อกี้อย่างที่บอกใช่ไหมว่าเส้นตรงเนี่ยเป็นเส้นที่ขยายออกไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดถูกปะทีนี้เวลาเราจะใช้อ่ะเราก็ต้องเลือกเอาส่วนหนึ่งของมันมาใช้ก็คือส่วนของเส้นตรงเนี่ยครับเหมือนเราตัดออกมาจากเส้นตรงเป็นเส้นนี้ออกมา อันนี้คือส่วนของเส้นตรง ทีนี้มาดูต่อ การเขียนชื่อครับ เราก็เขียนชื่อ ที่จุดปลายทั้งสองข้างของส่วนของเส้นตรงครับแล้วก็ตั้งชื่อจุดขึ้นมาเป็นจุดพอกับจุดมอเห็นไหม แบบนี้ การอ่านชื่อ เราก็อ่านตามจุดปลายทั้งสองข้างเริ่มต้นที่จุดใดก็ได้คล้ายๆกับเส้นตรงเลยดังนั้นรูปนี้คือส่วนของเส้นตรงพมหรือเราจะอ่านว่าส่วนของเส้นตรงมพก็ได้ครับ แล้วแต่เราว่าเราจะอ่านจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าก็ได้ แบบนี้ ต่อมา สัญลักษณ์ครับ สัญลักษณ์ คล้ายๆกับเส้นตรงแต่จะไม่มีหัวลูกศร ดูตรงนี้ครับส่วนของเส้นตรงพมเนี่ยแสดงด้วยสัญลักษณ์เป็นพอพานมอม้าแล้วก็เป็นขีดตรงๆข้างบน ส่วนของเส้นตรงมพเนี่ยแสดงด้วยสัญลักษณ์มอม้าพอพานแล้วก็ขีดเป็นเส้นตรงๆข้างบนอันนี้คือสัญลักษณ์ของส่วนของเส้นตรงนะครับ อย่าจำสับสนระหว่างเส้นตรงกับส่วนของเส้นตรงนะเส้นตรงจะมีเป็นหัวลูกศร ส่วนของเส้นตรงเนี่ยจะไม่มีลูกศรจะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไป มาดูการเขียนส่วน การสร้างส่วนของเส้นตรงครับ ต่อมา การสร้างส่วนของเส้นตรงครับ ทีนี้ก็คล้ายๆกับเส้นตรงเลยนักเรียนเริ่มต้นนักเรียนสร้างเส้นตรงๆขึ้นมาก่อนแบบนี้แต่ไม่ต้องมีหัวลูกศรนะ สร้างเส้นตรงๆขึ้นมาแบบนี้จากนั้นให้นักเรียน จุด ทำจุดที่ปลายทั้งสองข้างครับ ทำจุดแบบนี้ จากนั้นพอได้จุดปุ๊บนักเรียนก็ตั้งชื่อจุดทั้งสองข้างแบบนี้ครูตั้งชื่อจุดเป็นจุด T กับจุด W ดังนั้นเส้นนี้ก็จะอ่านว่าส่วนของเส้นตรง T W หรืออ่านว่าส่วนของเส้นตรง W T ก็ได้ครับอ่านได้สองแบบ ทวนอีกรอบการสร้างส่วนของเส้นตรง เริ่มต้นการสร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ นักเรียนก็ทำเส้นตรงๆขึ้นมา แบบนี้ จากนั้นพอได้เส้นตรงปุ๊บนักเรียนก็ทำจุดปลายทั้งสองข้างครับ สร้างจุดปลายขึ้นมา จากนั้นนักเรียนก็ตั้งชื่อจุด ปึ๊บ แบบนี้ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นส่วนของเส้นตรง TW ขึ้นมา หรือจะอ่านเป็นส่วนของเส้นตรง WT ก็ได้ครับ